สวัสดีค่ะ ดิฉันทอปัดชนรัตน์ ชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับโอกาสมา แชร์ประสบการณ์มาเล่าเรื่องราว ในสิ่งที่ดิฉันได้ ประสบพบมากับตัวเอง วันนี้นะคะ อยากจะมาเล่านิทานชีวิตให้ฟัง เมื่อวานก็เล่าไปรอบนึงแล้วค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าหลายคนเพิ่งจะเข้ามาก็อยากจะเล่าอีกสักรอบนึงค่ะ เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วค่ะ ดิฉันเป็นผู้ป่วยโรคไต ต้องฟอกไตอยู่สองปี ขณะที่ฟอกไตอะค่ะ ความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นมากมาย ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกค่ะ แต่ ถามว่าทุกคนกลัวเข็มฉีดยากันไหมคะ แต่ดิฉันไม่กลัวค่ะ เจ็บจนชินค่ะ เพราะว่าเข็มฉีดยาเล่มใหญ่มากที่ต้องแทงเข้าที่แขน วันหนึ่งอะสองเข็ม นี่ค่ะหลักฐาน นี่ค่ะหลักฐาน หลักฐาน ที่แขนนะคะ จะมีรอย เนี่ยค่ะ แล้วก็ ถ้าถ้ามาดูที่เนื้อค่ะ ที่ผิวหนังก็จะเห็นว่าเป็นรอยสีขาวๆขาวๆขาวๆนับเป็นพันๆรูเลยค่ะ อันนี้คือรอยเข็มทั้งหมดนะคะ แล้วก็ เวลาจะทานอาหารตอนที่เราเป็นโรคไตอะค่ะ กินน้ำมากไปก็ไม่ดี เดี๋ยวน้ำท่วมปอด กินน้ำน้อยไปก็ไม่ดี อะไรประมาณนี้ค่ะ กินอาหารเยอะไปก็เดี๋ยวนอนไม่ได้ ต้องนอนหัวสูง รู้จักคำว่าหัวสูงไหมคะ นั่นแหละค่ะ ต้องครึ่งนั่งครึ่งนอน มันทรมานมาก แต่พอดิฉันใช้ชีวิตทรมานอยู่แบบนี้สองปีกับการฟอกไต แล้วก็มีโอกาส น้องสาว ก็บอกว่าพี่ไม่ต้องไปฟอกไตแล้วล่ะ เดี๋ยวหนูให้ไตพี่เอง แล้วน้องสาวก็บริจาคไตให้ ใช้เวลาในการ ตรวจร่างกาย ตามขั้นตอนต่างๆอะค่ะหนึ่งปีเต็มๆ แล้วก็เมื่อผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆ ก็ได้รับการปลูกถ่ายไตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไตใหม่ชีวิตใหม่ค่ะ รู้สึกดีใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ว่าสิ่งที่ดีๆที่เราได้รับอะค่ะ มันก็เหมือนเหรียญสองด้านนะคะ เหรียญมันก็มีสองด้านถูกไหมคะ แต่ดิฉันก็ สองด้านจริงๆ เพราะว่าเราได้ไตใหม่มา แต่ ไตที่เราได้มาเราต้องดูแลไหมคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไตเรา มันเป็นไตที่คนอื่นให้เรามา โดยปกติร่างกายอะค่ะ อาจจะ ต่อต้านอวัยวะที่รับเข้ามาใหม่ แต่ทีนี้ดิฉันอะทำยังไงที่จะให้ร่างกายเราไม่ปฏิเสธอวัยวะที่เข้ามาสู่ร่างกายเรา ก็ต้องด้วยการทานยากดภูมิ และยากดภูมิเนี้ยค่ะ ที่ทำให้ดิฉันเกิดโรคร่วม พอทานไปสักพักก็จะมีในเรื่องของไขมัน แล้วก็ความดัน เป็นอะไรที่ดิฉันกลัว แล้วก็หมอก็จะย้ำอยู่ตลอดเวลา อย่าไปทานสมุนไพรนะ อย่าไปทานสมุนไพรนะ แล้วดิฉันก็ไม่กล้าทานสมุนไพรอีกเลย แต่พอวันหนึ่งที่ได้เจอกับคุณรัตตินัน แล้วเขาก็แนะนำให้ดิฉันทานบีโมเน่ แล้วก็บีไมล์ แต่ก็ยังไม่กล้าค่ะ จนวันนั้นคุณหมอก๊อฟตอบในไลฟ์สดว่าสมุนไพรของบีมอไลท์ไม่มีผลต่อยาแผนปัจจุบัน ทีนี้ดิฉันก็อยากรอดอะค่ะ เพราะว่าค่าไตเรามันมันมันเพิ่มแล้ว อ่ะก็เลยทาน พอทานรู้สึกว่าช่วงเวลาไม่นานนะคะที่ดิฉันทาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเนี้ยค่ะ ดิฉันไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราช ก็ตรวจลึกมากค่ะ ตรวจแม้แต่ว่ายาในระดับเลือดเราอะค่ะ ว่าเรากินตัวไหนไปเท่าไหร่ก็เช็คออกมาหมดเลย แล้วทีนี้ดิฉันก็ตรวจค่าไต ปรากฏว่าค่าไตมันมันลดลงในที่นี้หมายถึงว่าของเสียมันลดลงอะค่ะ ดิฉันประทับใจมาก แล้วคุณหมอก็ลดยาลง และจากที่นอนไม่หลับ ดิฉันก็ทานบีโมเน่แล้วก็บีไมล์ค่ะ บีไมล์ก็ทำให้นอนนอนหลับลึกขึ้น ทีนี้คุณหมอก็ลดยานอนหลับลง เนี่ยค่ะ คือความประทับใจของในผลิตภัณฑ์บีมอไลท์ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าในในสิ่งที่เราได้รับอะค่ะ มันเป็นความภูมิใจ แล้วก็มันนำเราไปสู่ธุรกิจได้ด้วย แต่ท่ามกลางสุขภาพที่ดีอะค่ะ ดิฉันก็ดีใจว่าอ่ามันทำให้ดิฉันคิดขึ้นมาได้ว่าในเมื่อเราสุขภาพดีอะดิฉันก็เลยคิดว่ามันมีสามอย่างที่ที่เราควรทำโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ หนึ่งอย่าหยุดสวยค่ะ สองอย่าหยุดหาเงิน แล้วก็สามอย่าหยุดดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็ถ้าเราทำได้สามข้อนี้นะคะ ในธุรกิจบีมอไลท์ทุกคนว่ามีให้เราไหมคะ มี นั่นแหละค่ะ สวยทั้งภายในสวยทั้งภายนอก และก็ได้เงินด้วย ไม่ต้องอะไรมากอะค่ะ แค่ใช้ดีบอกต่อ ใช้ดีบอกต่อ ใช้ดีบอกต่อ อันนี้เราก็สามารถสร้างเครือข่ายได้ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะ เป็นความประทับใจของดิฉันในบริษัทบีมอไลท์ค่ะ ขอบคุณค่ะ